สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปลองกินถังฟู่หม่าล่าเสฉวนนะคะ อยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนาะ อยู่ตรงตึกจอดรถนะคะ ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลนะ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์นะคะ ก็ขีดละ 35 นะ แต่พวกผักอะไรเงี้ยจะเริ่มต้นที่ 29 บาท แล้วก็พวกบะหมี่เขาก็จะมีราคาติดอยู่นะคะ วันนี้ก็มาลองกินวันแรกนะ คนกินเยอะสังเกตดูก็เลยรู้สึกว่ามาลองกินดีกว่านะคะ ก็ตักมาเยอะ ตักบะหมี่ หยิบบะหมี่มาทั้ง2ก้อนทุกคน ปรากฏว่ามันเยอะเกินไปนะคะ เนื้อออสก็มีนะ มีให้เลือกเยอะนะคะ จริงๆก็แบบถ้าเน้นผักได้ก็จะดีนะทุกคน น้ำซุปก็คือมีให้เยอะมาก หยิบเสร็จนะคะ ก็เอาไปวางจ่ายเงินนะคะ แล้วเขาก็จะให้ ตัวเรียกมานะคะ ถ้าได้แล้วมันก็จะดังนะคะ ในส่วนของน้ำจิ้มนะคะ เยอะมาก ตอนแรกก็แบบงงว่า เอ้ย แล้วเราจะปรุงถูกไหม เราจะกินแบบไหนยังไงนะคะ แต่ว่าโชคดีนะ เพราะว่าข้างหลังอ่ะ เขามีสูตรน้ำจิ้มให้นะคะ คือหลายสูตรมาก ก็เลยเลือกมาลองสัก2นะคะ เป็นเสฉวนจักรพรรดิมั้ง 1อย่างเนาะ แล้วก็เป็นซอสงาจักรพรรดินะคะ ส่วน2ถ้วยที่เหลือเลือกเป็นสุกี้ธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นตัวที่เป็นซอสเปรี้ยวพอนสึเนาะ ไว้กินจิ้มกับเนื้อนะคะ อันนี้ก็เป็นบิลที่ออกมานะคะ หยิบหยิบหยิบนะ แนะนำว่ากินแบบถ้าผู้หญิงอะจริงๆแค่กินแค่บะหมี่ก้อนเดียวก็พอแล้วนะคะ พอลวกมาแล้วมันเยอะมากทุกคน ไม่เคยกินมาก่อนนะคะ หม่าล่าที่แบบชั่งเป็นขีดแบบนี้นะ ฟองเต้าหู้อันเนี้ยอร่อยเนาะ อยากจะบอกว่า คือจริงๆแล้วมันกรอบนะคะ เขาไม่ได้ลวกมาให้เนาะ แล้วก็กดลงไปในน้ำนะ แล้วมันก็นิ่มพอดีเลย ตัวเนี้ย อร่อยดีจริงๆ ส่วนเนื้อนะคะ ที่เลือก ที่หยิบมาเนาะ ตัวเนื้อออสเตรเลีย จะเหนียวหน่อยเนาะ มีความเหนียวถามว่าเคี้ยวได้ไหมก็เคี้ยวได้ แต่ก็ไม่ได้แบบนุ่มขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มันจะมีไอ้ตัวที่มันเป็นเหมือนแบบวุ้นๆบุกๆเส้นอันนั้นนะ อร่อย อันนี้ก็เพิ่งเคยกินเหมือนกัน ลืมหยิบใบที่เขาให้ติ๊กเป็นน้ำซุปมาให้ดูนะคะ น้ำซุปเยอะมาก ประมาณ 6-7 อย่าง มีซุปซี่โครงด้วยนะ เหมือนทงคัตสึถ้าไม่แบบอยากกินเผ็ดนะทุกคน ต้มยำก็มีนะคะ ชอบร้านนี้ตรงที่ว่ามีแบบเผ็ดน้อย แล้วก็เผ็ดน้อยมาก <laughs> เราติ๊กเป็นเผ็ดน้อย แล้วก็ได้เผ็ดน้อยจริงๆนะคะ สามารถแบบซดน้ำซุปได้ เพราะปกติหม่าล่าเนี่ยนะคะ จะซดน้ำซุปไม่ได้เนาะ เหมือนเราเคยกินแล้วกินผิดวิธี กินน้ำซุปไปด้วย ปรากฏว่าโรคกระเพาะถามหาเลยจ้ะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะคะ ที่ตักมานะ ส่วนตัวชอบ ตัวนี้ค่ะที่เป็นเสฉวนจักรพรรดิมั้งอร่อยดีนะจะมีความซ่าๆของพริกหม่าล่านะคะส่วนตัวที่เป็นงาก็อร่อยเหมือนกันงาจักรพรรดินะคะก็แนะนำนะเดี๋ยววันหลังจะไปลองแบบอื่นดูบ้างนะคะ แล้วก็เขามีแบบให้ใส่ผงชูรสด้วยนะแต่ส่วนตัวไม่กินก็เลยไม่ได้ใส่ หรือใครมี ร้านแบบนี้นะคะ ก็ลองบอกกันได้นะดูซิว่าร้านไหนอร่อยจริงๆอ่ะ ผ่านมาตั้งหลายร้านที่ฟิวเจอร์ก็มีอยู่ร้านนึงนะทุกคนคนก็เยอะเหมือนกันแต่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะคะแล้วก็เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้น G ชั้น B เนาะข้างล่างนะคะที่เขาทำใหม่ก็มีแบบนี้เหมือนกันชั่งขีดคนก็เยอะเหมือนกันทุกคนก็เลยแบบเดี๋ยวสงสัยว่าวันหลังเราต้องลองคือเราได้แต่เดินผ่านๆเนาะเราก็ไม่รู้ว่าเขากินกันยังไงปรากฏว่ามาลองที่นี่แล้วก็รู้สึกว่าติดใจนะคะก็เดี๋ยววันหลังจะไปลองร้านอื่นดูบ้างเนาะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ วันหลังคิดว่าจะไม่ตักท้องปลาแซลมอนแล้วอะค่ะมันรู้สึกมันเลี่ยนนะทุกคนมันแบบมันเลี่ยนไปหน่อยเนาะก็คิดว่าจะสั่งผักเยอะขึ้นส่วนเส้นอาจจะไม่เอาแล้วบะหมี่เพราะว่ามันอืดนะคะอาจจะเป็นวุ้นเส้นหรืออาจจะเป็นเส้นบุกเส้นแก้วแทนนะอาจจะใส่มานิดเดียวแล้วก็จะเน้นผักนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะส่วนตัวคิดว่าถ้าอยากจะประหยัดงบนะน่าจะไปเน้นในส่วนของอันที่เป็นของกินเล่นพวก ลูกชิ้นหรือว่าอย่างอะไรอย่างอื่นนะคะที่มันจะขีดละ29บาทเนาะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเนื้อสัตว์พวกหมูอะไรอย่างเงี้ยเนื้อมันก็จะคิดที่ขีดละ35นะคะเห็นน้องบางคนคือตักมาน้อยมากเรายังมองว่าเอ้ยเขาจะอิ่มเหรอปรากฏว่าพอมันลวกออกมาแล้วทุกคนมันก็แบบมันก็เยอะอยู่เหมือนกันนะแล้วก็เน้นว่าถ้าเกิดกินน้ำซุปอะค่ะก็โอเคอยู่นะก็ถือว่าใช้ได้เลยแหละสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จบลงแล้วนะคะฝากกด Subscribe ด้วยนะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมนะเข้ามาพูดคุยกันได้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปทำคลิปอะไรเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ไปไหนนะคะช่วงนี้จะยุ่งๆหน่อยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวสักช่วงวันแม่นะคะอาจจะไปเที่ยวนะยังไงก็ฝากกดติดตามคลิปไปเที่ยวด้วยนะคะเหมือนคลิปไปเที่ยวคนไม่ค่อยดูเลยจริงๆช่องเรา <laughs> เน้นเรื่องเที่ยวอะเนาะ แต่ว่าหลังๆมาอาจจะมีไปกินเพราะว่าไม่ค่อยได้เที่ยวแล้วนะคะ ลูกโตแล้วคิดโตแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะลาโรงเรียนได้นะอาจจะต้องแบบรอปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสำหรับวันนี้ก็ลากันไปแล้วด้วยการกินหม่าล่าสวัสดีค่ะ